สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาเจอกับหยกอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะหยกก็มีรถนะคะ7ที่นั่งค่ะมาแนะนำกันอีกแล้วนะคะสำหรับคันนี้ค่ะลูกค้า Toyota Legender ค่ะ 2.8 ขับ 4 นะคะ ปี 2022 ค่ะ มาในราคานะคะเพียง 1,279,000 บาทเท่านั้นค่ะ ตัวรถเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยววันนี้หยกจะพาไปรับชมพร้อมกันเลยนะคะสำหรับคันนี้ลูกค้าได้เป็นตัวท็อปสุดตารางนะคะ 2.8 ขับ 4 Sigma 4 นะคะ ตัวรถสีขาวมุกค่ะ มี black top หลังคาดำนะคะ ในส่วนของตัวด้านหน้าเขานะคะ ตัวกระจังหน้าเป็นสีดำนะคะ มาพร้อมกับตัวกล้อง 360 องศาเลยนะคะ แล้วก็ตัวไฟหน้านะคะ เป็นไฟหน้าแบบ LED นะคะ Daytime Running Light ค่ะ มีระบบตัดแสง High Beam นะคะ ตัวไฟตัดหมอกคู่หน้าเป็นแบบ LED นะคะ ออกโรงงานค่ะ ตัวเซ็นเซอร์มีให้รอบคันเลยนะคะ อันนี้เป็นสภาพเดิมๆนะคะ จากเจ้าของเก่าค่ะ รถเพิ่งเข้ามาถึงเลยค่ะลูกค้า เดี๋ยวมาต่อกันที่ตัวยางนะคะ ตัวยางเป็นยางปี 2021 ค่ะ แล้วก็ในส่วนของตัวแม็กนะคะ ขอบ 17 ออกโรงงานนะคะ สี two-tone นะคะ สีเทานะคะ ตัดขาวเนาะ ตัวกระจกเขาก็จะมีไฟเลี้ยวอยู่ด้านข้างนะคะ แล้วก็มีกล้องมองข้างให้นะคะ อย่างที่บอกไปว่ากล้องมีให้ 360 องศาเลยนะคะ ในส่วนของที่จะเปิดนะคะ ตัวนี้ก็เป็นโครเมียมนะคะ มี smart keyless แล้วเรียบร้อยค่ะ แค่มีกุญแจไว้ใกล้ ก็สามารถปิดเปิดได้แล้วนะคะ เดี๋ยวยกพามาดูภายในกันนะคะ ลูกค้า ตัวกระจกนะคะเป็นออโต้4บานนะคะ central lock มีมาให้เนาะสำหรับตัว 2.8 นะคะ ชุดลำโพงทุกตัวเขาจะเป็น JBL ทั้งหมดเลยนะคะ ลูกค้าเรื่องเครื่องเสียงนี่คือแน่นๆ ตึบๆ แน่นอนนะคะ ตัวปุ่ม Engine Start หรือว่าปุ่ม Push Start มีให้นะคะ แล้วก็ยังมี Parking Sensor รอบคันอีกด้วยค่ะ ทางด้านพวงมาลัยนะคะเป็น multifunction นะคะ ตัวนี้ก็จะมีเพิ่มเสียงลดเสียงค่ะ รับสายวางสายแล้วก็สามารถสั่งการได้ด้วยเสียงนะคะ ใต้พวงมาลัยมีแอร์แบ็กให้นะคะ แล้วก็มีในส่วนของเซ็นเซอร์แจ้งเตือนออกนอกเลนนะคะ cruise control ปรับความเร็วคงที่ก็มีให้เช่นกันค่ะ รวมไปถึงตัว Paddle Shift นะคะ สับเกียร์เล่นเกียร์ speed เกียร์นะคะ ออปชั่นมีให้จัดเต็มค่ะ ในส่วนของเรือนไมล์นะคะอยู่ที่ 58,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะสำหรับคันนี้นะคะ แล้วก็ตัวหน้าจอทัชสกรีนนะคะ มาพร้อมกับตัวแอร์แบบออโต้นะคะสำหรับคันนี้ลูกค้าได้เป็นขับ 4 ก็จะมีเกียร์ 4 ให้นะคะ แล้วก็มีลงที่ลาดชันให้ด้วยนะคะ ทางด้านของตัวเกียร์เป็นออโต้เช่นกันค่ะ มี Eco Mode Normal Mode Sport Mode นะคะ แล้วก็ตัว Auto Stop นะคะ รวมไปถึงตัวการลื่นไถลการลื่นสะบัดมีให้อีกด้วยนะคะ อันนี้คือรถเพิ่งเข้ามาถึงเลยนะคะ ลูกค้าสภาพเดิมๆจากเจ้าของเก่านะคะ ให้เห็นกันเรียวๆแบบนี้เลยนะคะสำหรับตัว 2.8 ภายในเขาจะเป็นสีดำนะคะ ลูกค้าตัดกับสีขาวแบบนี้นะคะ ตัวเบาะเป็นเบาะหนังนะคะ 7 ที่นั่งแบบนี้ค่ะ แล้วก็ยังมีในส่วนของนะคะที่ชาร์จแบตนะคะสำหรับผู้โดยสารให้อีกด้วยนะคะ ในส่วนของตัวยางนะคะ เป็นยางดันลอปนะคะ ลูกค้าสีเส้นเลยนะคะ นี่นะคะ ตัวรถสีขาวมุกแบบนี้นะคะ black top หลังคาดำนะคะ ในส่วนของตัว ด้านหลังนะคะ ไฟเลี้ยวเป็นแบบ light guiding นะคะ เรียงเส้นให้สวยๆเลยนะคะ แล้วก็ตัวชุดยางอะไหล่อยู่ครบนะคะสำหรับคันนี้เป็นตัว 2.8 ดีเซลนะคะ ลูกค้า ตัวฝาท้ายสามารถเปิดปิดแบบออโต้ได้เลยนะคะ ใช้งานง่ายสะดวกสบายและที่สำคัญคือยอดฮิตตลอดกาลนะคะสำหรับ Toyota Fortuner นะคะ ภายในของเขานะคะ ลูกค้าตัวแอร์ราวมีให้รอบคันนะคะ เพดานเกลี้ยงๆไม่มีรอยขีดข่วนค่ะ แล้วก็ตัวเบาะเขาสามารถพับแขวนแบบนี้ได้เลยนะคะ ก็นี่นะคะสำหรับ Toyota Legender ลูกค้าท่านใดหาอยู่นะคะ ลูกค้าที่เดียวเรามีกว่า 10 คันเลยนะคะ ภายในนะคะ ลูกค้าสภาพเบาะไม่ยับไม่ช้ำนะคะ แล้วก็ยังได้เป็นตัวเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะคะ ทั้งฝั่งคนขับแล้วก็ฝั่งผู้โดยสารอีกด้วยนะคะ แต่ว่าตัวนี้เดี๋ยวเราสปาให้ใหม่อีกรอบนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ ลูกค้าไม่ว่าจะเป็นคันนี้เลยหรือว่าคันอื่นๆนะคะ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมค่ะ หรือว่านัดดูรถหน้างานได้ค่ะ โทรสายโดยตรงค่ะไม่ผ่านนายหน้านะคะ โทร 065 ค่ะ 549 5296 ค่ะ กับเซลล์หยกนะคะ เดี๋ยวหยกจะทิ้งรายละเอียดตัวรถค่ะไว้ที่ลิงก์ด้านล่างนะคะ ลูกค้าสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะหยกต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ